นังสือสสวทนะครับ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า อะไรวะ หน้าประมาณ สามสี่สามห้า ครับ สามสี่สามห้า ประมาณ สามสี่สามสิบห้า นะครับ เอาเราทบทวนก่อนนะครับทุกคน เราทบทวนแป๊บเดียว ทบทวน ในการหาค่า pH เนี่ย คือสูตรในการหาค่า pH มันคือว่า pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ H บวกแบบนี้ แล้วก็อยากจะหาค่า พี โอ เอช หนูก็ต้องลบล็อกความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนแบบนี้ แต่ครูเคยบอกนักเรียนไปแล้วว่าเราจะไม่ใช้สูตรแบบนี้เพราะว่ามันเชื่องช้าเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้นักเรียนทำแบบนี้ครับ ถ้านักเรียนรู้ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะลูกนะ เช่น ถ้านักเรียนรู้ว่า H บวก มันเท่ากับ หนึ่งคูณสิบกำลังลบแปด นักเรียนสามารถจะตอบค่า pH ให้ครูได้เลยว่า มันเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย นักเรียนสามารถที่จะแปลงตัวนี้มาเป็น pH ได้เลย คือตอบเลย แปด จบ โอเคนะครับ หรือ หรือ แม้กระทั่งนักเรียนรู้ตัวนี้มาแล้ว สมมุติตัวนี้เป็น หนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง สามารถที่จะเปลี่ยนตัวนี้เป็น พี โอ เอช ได้เลย ตอบเลย ตอบเลยลูก สอง โอเคไหมครับ ดูด้วยตาเปล่า อันนี้คือความรู้พื้นฐาน ถามว่าวิธีสองตัวนี้มาจากไหน มาจากไหน คือต้องบอกว่ามาจาก มาจากเอา H บวกคูณกับ โอ เอช ลบเท่ากับ สิบกำลังลบสิบสี่ ถ้าเรียนอยากถามว่าตัวนี้มาจากไหนอีก ก็มันมาจากการที่น้ำเป็นตัวทำละลายของสารละลายกรดนั้นๆนะครับ ก็มาทีนี้ไอ้อย่างเงี้ยมันง่ายครับ ให้ H บวกมาหา pH ตอบเลย แปด ให้ โอ เอช มาหา เอ่อ พี โอ เอช ตอบเลย สอง อย่างเงี้ยมันง่าย เดี๋ยวดูที่มันแบบเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยลงตัวบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะเป็น แปด เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนตัวเลขข้างหน้าเอาเป็น สอง สิ ตรงเนี้ยเอาเลขกำลังเหมือนเดิม แต่ข้างหน้าเปลี่ยนเป็น เอ่อ เจ็ด ประเด็นคือมันจะตอบแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว ประเด็นคือจะตอบแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว กูกดเพลย์หรือยัง ตอบแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้วครับ แต่ถามว่ามันมาจากตรงนี้เหมือนเดิม มาจากตรงนี้เหมือนเดิม วิธีการทำคือแบบนี้ครับทุกคน ให้ดูเป็น แปด ลบล็อกสอง จบ แปด ลบล็อกสอง เนี่ยครับ pH จะแปลงจากนี่มาเป็นนี้ได้เลย H บวกมาเป็น pH ได้เลย ตัวนี้แปลงมาได้เลยครับ สอง ลบล็อกเจ็ด สอง ลบล็อกเจ็ด วิธีการนี้จะไวมาก โอเคไหมครับ ก็จะกลายเป็นนักเรียนก็ต้องกดเครื่องคิดเลขครับ ล็อกสองเท่าไหร่ครับผู้ชมทางบ้านฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเสื้อดำเสื้อดำ กดเครื่องคิดเลขครับล็อกสองเท่าไหร่ครับ ล็อกสองเท่าไหร่ครับ
ศูนย์ ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสาม เพราะฉะนั้น pH ก็คือแปดลบ ศูนย์จุดสาม ได้เท่าไหร่ครับ มึงต้องใช้เครื่องคิดเลขด้วยเหรอครับ
เฮ้ยก็ได้เลย
เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดจุดเจ็ด
ครับ pH จะเป็น เจ็ดจุดเจ็ด
ไม่คิดไม่ได้วะ
โอเคไหมครับ ดูตัวนี้ครับล็อกเจ็ดเท่าไหร่ครับพี่ ล็อกเจ็ดเท่าไหร่ครับพี่
ศูนย์จุดแปดสี่ห้า
ศูนย์จุดแปดสี่ห้า
ห้า
เราลบกันเหลือเท่าไหร่ครับพี่
หนึ่งจุดหนึ่งห้าห้า
หนึ่งจุดหนึ่งห้าห้า เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เรียนจะต้อง ทบทวนก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาจริงๆถ้าอย่างนั้นครูถามเล่นๆหน่อยว่า ก้อนสีเขียวเนี่ยรู้แล้วว่า pH เป็นเจ็ดก้อนสีเขียวมี pH เท่าไหร่ตอบครูได้มั้ย มันรวมมันรวมกันต้องได้เป็นสิบสี่อะครับ
เจ็ดจุดสาม
เท่าไหร่ลูก
หกจุดสาม
เจ็ด
หกจุด
หกจุด
หกจุดสาม
สาม
สาม
นั่นแหละเออ
หก จุดสามโอเคครับดูดูตรงนี้ครับ ไอ้ตรงนี้คือ พี โอ เอช ใช่ไหมครับครูอยากรู้ pH ได้ไหมลูก
ได้
ตรงนี้รวมกันไปเท่าไหร่สิบสี่
สิบสองลบสิบสองจุดแปด
เออ
อะไร
ลบสิบสองจุดแปดสี่ห้า
นี่ไง
มึงจะติดลบได้ไงอ่ะ
เอาสิบสี่ขึ้น
เออวะ
โอเคประมาณนี้ปะ
เอ้ามันก็รู้
ก็มึงเอาไอ้แนนคืนมึงไม่ได้สิบสี่คืน
โอเคมะเอาสิบสี่ตั้งนะครับ
โอเคค่ะ
ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่ต้องรู้ก่อนไปเรียนจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะไปดูตัวอย่างที่เจ็ดเดี๋ยวนักเรียนสามารถใช้ตาตอบครูได้เลยโอเคนี่คือ เข้าเข้าเรื่องหนังสือแล้วนะครับผมทุกคน
อุ้ยยังไม่เออเข้าไปดูใน YouTube
เล่มนี้นะครับทุกคนทั่วประเทศนะครับนักเด็กทั่วประเทศนะครับดูแล้วนะครับ ต่อไปนะครับหน้าหน้าสามสิบห้าตัวอย่างที่เจ็ด หน้าสามสิบห้า ตัวอย่างที่เจ็ด ดูนะครับเขาบอกว่ามีแอซิติกเนี่ย ศูนย์จุดห้า โมลต่อลิตร แอซิติก คือตัวเนี้ย ศูนย์จุดห้า โมลต่อลิตร มี pH เท่าไหร่
ไม่จริงไม่ตรง
มี pH เท่าไหร่นักเรียนเอ๋ย
นี่ แล้วก็ทำตาม
ตอนนี้เนี่ย
มาแล้ว
บังเอิญว่าโจทย์ข้อนี้ใจร้ายก็คือว่ามันไม่ยอมให้ H บวกมา มันไม่ยอมให้ H บวกมาถ้า H บวกมาปุ๊บ หนูสามารถเปลี่ยนลงมาได้เลยใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ป่ะแต่ข้อนี้ข้อนี้ใจร้ายจังเลยมันไม่ยอมให้มา เราต้องหาเอง วิธีการหา H บวกจำได้ไหมทุกคน จำได้ไหม ว่า x เท่ากับ mk x เท่ากับ mk แบบนี้ x ก็คือ h บวกไงจำได้ใช่ไหมครับ อืม M ก็คือโมลาร์ผลเริ่มต้นนี่ไงครับ เอามาแทนครับผม X
อ๋อ
ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย ศูนย์จุดห้า คูณกับ K K ของแอซิติกเท่าไหร่วะ ดูในหนังสือนะครับ หน้า ยี่สิบเอ็ด มั้ง หน้า ยี่สิบเอ็ด หน้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ หน้านี้นะครับ หน้า ยี่สิบเอ็ด เอ่อ แอซิติก หนึ่งจุดแปด คูณ สิบกำลังลบห้า หนึ่งจุดแปด คูณ สิบกำลังลบห้า โอเค กดเครื่องคิดเลขให้ครูหน่อยครับว่า ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งจุดแปด ได้ ศูนย์จุดเก้า เนาะ ศูนย์จุดเก้า คูณ สิบกำลังลบห้า ต้องดูเป็น ดูเป็นเท่าไหร่ดี
เรา
ดูเป็นเก้าเฉยๆได้ไหม
เก้าคูณสิบกำลังลบหก ก็จะเป็นสามคูณ
หก อ่ะ
สิบกำลังลบสาม
ถูกต้อง x เป็นจริงไหม ถ้า x เป็นจริงไหม สูตร เอ็ม เค หนูต้องมาเช็คก่อนว่า m ต่อ x ต้องมากกว่า
ห้าสิบ
ห้าสิบ แต่ส่วนมากหา pH เนี่ยเขาไม่ค่อยแกล้งนักเรียนหรอก ส่วนมาก step เดียวจบ จะไปมีปัญหาอีตอน ตอนที่เรียกว่าเป็น test แค่นั้นเอง m เท่าไหร่ลูก m ศูนย์จุดห้า x ที่ได้มาคือ สาม คูณ สิบกำลังลบ สาม มากกว่า ห้าสิบ จริงไหม จริง เพราะเดี๋ยวไอ้สาม
หลักร้อยแล้ว
กระโดดขึ้นไป
เออมันก็เป็นหลัก มัน มันมากกว่าไหม
มาเพราะว่าสิบกำลังลบสามขึ้นไปก็เป็นร้อยแล้ว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไป
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไปใช่ ประโยคนี้จริงไหม
จริง
จริง
ถ้าเป็นจริง x ที่ได้ก็คือเป็น x ที่
จริง
จริง x ที่ได้มันคือ
จริง
h บวกสรุปนักเรียนหา
บวก
h บวกได้แล้วนี่ สาม คูณ สิบกำลังลบ สาม โอ้โห ตอบดังๆให้เพื่อนทั่วประเทศได้ยิน ตอบดังๆ สาม
คูณสิบกำลังลบสาม
มึงมึงไม่ใช่ละ สาม
สามลบล็อกสาม
สามลบล็อกสามเก่งมาก
ล็อกสาม
ล็อกสามได้อะไรเปิด
ล็อกสามเท่าไหร่
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดสี่เจ็ด
ศูนย์ศูนย์จุดสี่เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด
คือนั่นแหละ
กูเชื่อใครดีวะเนี่ย
ลบกันเหลือเท่าไหร่
สองจุด
สองจุดห้าสอง
นั่นแหละ
โอเคครับ เสร็จแล้วเห็นปะ ความรำคาญคือกูต้องไปหา h บวกมา โอเคนะครับ
จานอย่าเพิ่งลบนะ
ครับ ต่อไปนะครับ
แป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงเคลียร์ตัวเอง
กดคิดเลย
เฟิร์นเฟิร์นไม่ต้องละ
ก่อน
อือฮึ
กูถ่ายแล้ว
เอาปะ
มันจะรู้ได้ไงว่าเค
มึงทำอะไร
กดไง
น่ารัก
จะรู้ได้ไงว่า K อยู่ไหนใช่ไหมครับ
ใช
ใช
หน้ายี่สิ่บเอ็ด
่
ได้นะ
หน้า ยี่สิบเอ็ด
ตาเอาน้ำรุยดิเดี๋ยวนี้มันไม่ตรงอ่ะ
นี่เป็นเฉลย
นี่ครับ หน้า ยี่สิบเอ็ด นี่
หน้าหน้าเขียนไงว่ายี่สิบเอ็ด
หนึ่งจุดแปดคูณสิบกำลังลบห้า ครับ
นั่นนะ เป็นตาราง
อ๋อเค นี่คือเคเอ
นี่ครับนี่คือค่า
อะ
K K A ใช่
ตารางอันนึงจ้ะตาราง
อุ้ย
มึงไม่เคยเปิดหนังสือกันใช่ปะ
ตาราง
ไม่เคยอยู่ไหน
ไม่ได้แตะ เอาไว้เป็นสิริมงคล
อ่าอ่าอ่าพูดจาระวังนะเพราะทั่วทั่วประเทศทั่วโลกนะลูกนะทั่วโลกนะลูกนะ
ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครอะ
อืม
ขออนุญาตลบจดแค่นั้น
ไม่อนุญาต
อ๋ออืม
ต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ ตัวอย่างที่แปด ยาลดกรด พี เอช สิบ มี โอ เอช เท่าไหร่
รถกดนี่มันเป็นเบสใช่ปะ
หน้าอะไรอ่ะ
อ่ะนักเรียนดูนะครับ หน้า สามสิบห้า เหมือนเดิมเลยครับผม เขาบอกว่า ยาเนี่ย มี พี เอช เท่ากับ สิบ จงหา ไฮดรอกไซด์ไอออน ว่าเท่าไหร่
จะมีกระดาษโทนปะ
อืมมีได้มาปอบอาจารย์
ใช่ไหมใช่ไหม
เสียงเฮ้ยขอสอบ
จงหาไฮดรอกไซด์ไอออนว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับทุกคน เอ่อเขาให้ พี เอช มา แล้วให้หาไฮดรอกไซด์ซึ่ง พี เอช จะมาหาไฮดรอกไซด์เนี่ยไม่ได้ จะมาหา โอ เอช หนูก็ต้องใช้ข้อมูลของ พี โอ เอช โอเค แปลงตัวนี้มาเป็น พี โอ เอช ก่อน พี เอช บวกกับ พี โอ เอช รวมกันต้องเป็น สิบสี่อะค่ะ เพราะฉะนั้น พี โอ เอช ก็เลยเป็น
สี่สี
สิบสี่ไง
่
เก่งมากทุกคน สบายแล้วครับ ให้ พี โอ เอช มาใช่ไหม
Yes
ให้ พี โอ เอช มา
หา
R P H ไม่ค่ะ R O H
ฮะ ตัวนี้แปลงร่างมาเป็น โอ เอช ได้เลย
หนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่
เก่งมากครับ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่ จบ จบเลย
จริงปะลบจนไม่ถึง
จริงๆครับ ตอบอย่างนี้เลย มันก็จะไวเหมือนกับตอนที่ทบทวนไปตอนต้นคลิปวิดีโอ ใช่ไหม ก็เสร็จแล้วนี่คือตัวอย่างที่ เท่าไหร่วะ ตัวอย่างเท่าไหร่วะ ตัวอย่างที่แปดครับ โทษทีครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่แปด หน้าสามสิบห้า ต่อไปตัวอย่างที่เก้าหน้าสามสิบหก ตัวอย่างที่เก้าหน้าสามสิบหก มาดูตัวอย่างที่เก้ากันครับทุกคน สำหรับตัวอย่างที่เก้าเนี่ยในหน้าสามสิบหก ดูนะ หน้าสามสิบหก ตัวอย่างที่เก้า เขาบอกว่าสารละลาย A สารละลาย A มี H บวกเนี่ยเท่ากับ สองคูณสิบกำลังลบสอง เขาบอกว่าสารละลาย B มี โอ เอช ลบเท่ากับสองคูณสิบกำลังลบสอง C C มันมี H บวกเท่ากับห้าคูณสิบกำลังลบเก้าจงเขาถามว่าจงเปรียบเทียบค่า pH เว้ย
อ่า H บวก
เขาจะหา P อะไรนะ
P H
pH โอเคครับ
Yes
อยากจะเปรียบเทียบค่า pH ตรงนี้หนูแปลงมาเป็น pH สบายมากเลย ตอบดังๆ สองลบล็อกสอง
สองลบล็อกสอง
สองลบล็อกสองล็อกสองเท่าไหร่เอ่ยศูนย์จุดเท่าไหร่
ศูนย์จุดสามศูนย์
ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสาม ประมาณ ศูนย์จุดสาม ก็พอมั้ง ขี้เกียจคิดเลข เพราะฉะนั้นลบกันเป็นเท่าไหร่ลูก
หนึ่งจุดเจ็ด
หนึ่งจุดเจ็ด ดูต่อนะครับ ดูตัว B สาหร่าย B
โอ เอช
นักเรียนจะไม่ได้ pH มาเลย หนูต้องหาอะไรมาก่อน
ห้า โอ เอช
หนูต้องจะได้ P O H
โอ เอช
เพราะมันให้ O H มา หนูก็จะต้องได้เป็น P O H มาก่อน ตอบครับ
หนึ่งจุดเจ็ด
สอง ลบล็อกสอง
ลบล็อกสอง
สอง ลบ ล็อกสอง แล้ว
หนึ่ง
ล็อกสองเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสาม ตอบเป็นอะไรฮะ
หนึ่งจุดเจ็ด
หนึ่งจุดเจ็ด ใช่ไหมครับ อืม นี่คือ พี โอ เอช แต่เราไม่เอา พี โอ เอช เราจะต้องเอาอะไร
โอ เอช
พี เอช ครับพี
พี เอช
เอช เท่าไหร่ครับ พี โอ เอช เป็น หนึ่งจุดเจ็ด พี เอช ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ รวมกันเป็น สิบสี่ อะครับ หนึ่งจุดเจ็ด บวกอะไรได้ สิบสี่
สิบสองจุดสาม
ครับ สิบสองจุดสาม เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะใช้ตัวนี้วัด เราจะใช้ตัวนี้มาสู้กัน C ง่ายเลยครับ C ง่ายเลย C ตอบดัง
เก้าลบล็อก
แรงมาก
ๆสวัสดีครับ
ห้า
สาว
อาจารย์ของอาจารย์คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
จานแบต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 เตอรี่
อาจารย์
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันอัดอยู่ ตัวนี้หาค่า pH ได้สบายมากเลย pH ก็คือ เก้า ลบล็อกห้า ล็อกห้าเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดหกเก้า
เท่าไหร่นะ
ศูนย์จุดหกเก้าแปด
อ่ะ ก็เป็น เก้า ลบเท่านี้ให้หน่อย จะได้ pH เท่าไหร่
แปดจุดสามศูนย์สอง
แปดจุดสามศูนย์สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนเรียงค่า pH ให้เลยได้ไหมครับ เรียงได้เลย เรียงจากน้อยไปมากก็ได้นี่ไง A จะน้อยสุด
บี บี
กระเถิบมาก็เป็น C แล้วก็
มากกว่าซีมากกว่าเอ
B pH ก็จะมากที่สุด อ่ะงั้นดูเล่นๆต่อครับ A เนี่ยเป็นกรดถูกไหม เพราะ pH มันน้อยเหลือเกิน pH ต่ำกว่า เจ็ด เป็นกรด pH มากกว่า เจ็ด B มันก็เลยเป็น base นี่ครับ pH มากกว่า เจ็ด ก็เลยมีความเป็น base โอเคไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เท่าไหร่วะ
ตั้งใจเรียนอยู่
ตัวอย่างที่ เก้า นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ เก้า
ในหนังสือ